สามารถปลดล็อกนะครับ เรื่องหนี้สินได้เลยทีเดียวนะครับ ตามที่พูดกันไว้นะครับผมในช่วงแรกของปีสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผมจะต้องหมุนเงินกันพอสมควรนะครับ แต่ว่าหมุนไปในทางที่ดีขึ้น สามารถปลดล็อกนะครับ เรื่องหนี้สินได้เลยทีเดียวนะครับ พอพ้นกลางปีไปแล้ว การเงินของชาวราศีเมถุนเนี่ยจะดีขึ้นอย่างมากในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถแก้ไขและมีเงินเก็บได้แบบชัดเจนแน่นอนนะครับผมด้านหลังของอาจารย์เนี่ยเรียกได้ว่านะครับว่าเป็นทิวทัศน์ที่งดงาม ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่พระธาตุกลางน้ำตรงนี้มีการสร้างหลายๆสิ่งเพื่อที่จะทำทำนบกั้นน้ำไม่ให้ดินเซาะเข้ามาถึงพระธาตุได้ เมื่อโบราณที่ผ่านมาเนี่ยพระธาตุกลางน้ำเราเคยมีที่ดินนะครับ เคยอยู่บนดิน แต่ด้วยน้ำแม่น้ำโขงเนี่ยเซาะทำให้เกิดการผุพังแล้วก็การถล่มจนเหลือเพียงแค่ยอดเท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมและแน่นอนครับว่าอาจารย์เกงรณกรเนี่ยมีคำว่าโชคลาภต่อในช่วงถัดไป
ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ